สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นหลักสิบล่างนะคะ จะมีแบบ 2 ตัวแล้วก็มีแบบ 5 ตัวนะคะ ชนกัน 2 สูตรนะคะงวดนี้ อ่ะก่อนจะมาดู10ล่างนะคะ2สูตรเนาะมาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะ เอามาดู <coughs> หลักสิบล่างนะคะ อันนี้เดินมาแล้ว 17 งวดเนาะของ 10 ล่างนะคะ แบบ 2 ตัว ตั้งแต่งวดที่ออก 51 นะคะ มาดูนะคะ งวดแรกเนาะได้ 4 กับ 5 ออก 51 นะคะ เข้าหลักสิบ เข้าหลักสิบเลข 5 นะคะ เอามาดูงวดที่ 2 <coughs> งวดที่ 2 นะคะ ได้ 5 กับ 6 ออก 50 เข้าที่เลข 5 เนาะ งวดที่ 3 นะคะ ได้ 4 กับ 5 ออก 54 เข้าหลักหน่วยด้วยนะคะงวดนี้ งวดที่ 4 นะคะ ได้ 3 กับ 4 ออก 32 เข้าที่เลข 3 เนาะ มาดูงวดที่ 5 นะคะ ได้ 2 กับ 3 ออก 36 เข้าที่เลข 3 นะคะ ขออภัยแอดติ๊กผิด งวดที่ 6 นะคะ ได้ 7 กับ 8 ออก 85 เข้าที่เลข 8 เนาะ มาดูงวดที่ 9 นะคะอ๋อขออภัย งวดที่ 7 นะคะ ได้ 0 กับ 1 ออก 06 เข้าที่เลข 0 งวดที่ 8 นะคะ ได้ 8 กับ 9 ออก 87 งวดที่ 9 นะคะ ได้ 1 กับ 2 ออก 20 งวดที่ 10 นะคะ ได้ 0 ได้ 9 กับ 0 ออก 06 เข้าที่เลข 0 เนาะ งวดนี้นะคะ งวดที่ 11 ได้ 8 กับ 9 ออก 91 งวดที่ 12 ได้ 2 กับ 3 ออก 26 งวดที่ 13 นะคะ ได้ 4 กับ 5 ออก 50 งวดที่ 14 นะคะ ได้ 5 กับ 6 ออก 63 งวดที่15นะคะได้2กับ3ออก31งวดที่16นะคะได้4กับ5ออก58งวดที่ผ่านมานะคะงวดที่17ได้6กับ7ออก77เด่นล่างแอดก็ให้3กับ7นะแต่แอดไม่คิดว่ามันจะมา77นะคะ มาเลขเบิ้ลเนาะ ส่วนใหญ่ ทุกช่องนะคะก็ หลุดเพราะไม่คิดว่าจะมาเลขเบิ้ลถ้าแต้มนะถ้าแต้มมันได้นะมีเลข5แต้ม5แต้ม4นะแอดจะทำให้นะคะนี่มันแต้มมันก็หลุดด้วยแอดเลยนึกไม่ถึงว่ามันจะมาเบิ้ลนะคะอ่ะมาดูงวดที่18งวดที่จะถึงนี้นะคะสูตรนี้ใช้หลัก หมื่นนะคะ เดี๋ยวมันเฉียงนิดนึงเดี๋ยวแอดทำให้นะ เห็นไหมคะเดี๋ยวขยายให้นะคะ อ่ะ สูตรนี้ใช้หลักหมื่นก็คือเลข7 7บวก7ได้14นะคะ แล้วก็ใช้หลัก10ล่างคูณด้วย4ได้8 14บวก8ได้22 26 29 34 34บวก6 40 49นะคะงวดนี้ ได้9กับ0อันนี้คูณด้วย4นะคะเดี๋ยวแอดติ๊กตรงนี้ให้ตรงนี้คูณด้วย3ตรงนี้คูณด้วย2 3 2 6 8 3 24อันนี้เลข0นี้บวก9คงที่ บวก8บวก3ก็จะได้49นะคะ อ่ะเดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ อ่ะทีนี้มาดูสูตรที่2เนาะ อันนี้เป็น EP ที่3นะคะ อ่ะมาดูสูตรที่2นะคะ สูตรนี้เลขอาจจะเยอะหน่อยนะคะแต่ว่ามันแอดว่ามันน่าจะเดินนะงวดนี้ มันชนตัวเด่นด้วยนะคะ อ่ะมาตั้งแต่งวดแรกนะคะที่ออก23ได้2 3 4 8 9ออก23เข้าที่เลข2เนาะ <coughs> งวดที่2นะคะได้90156ออก51นะคะเข้าที่เลข5นะคะ เห็นไหมเดี๋ยวแอดขยายให้นะคะ อ่ะ มาดูงวดที่3นะคะได้45601ออก50เข้าที่เลข5 เอามาดูงวดที่ 4 นะคะ ได้ 5 6 7 1 2 ออก 5 4 เข้าที่เลข 5 นะคะ เป็นงวดที่ 4 เนาะ มี 5 3 แล้วก็มี 5 3 ครั้ง แล้วก็มี 2 1 ครั้งนะคะ งวดที่ 5 ได้ 1 2 3 7 8 ออก 3 2 เข้าที่เลข 3 งวดที่ 6 นะคะ ได้ 6 7 8 2 3 ออก 3 6 งวดที่ 7 นะคะ ได้ 6 7 8 2 3 ออก 8 5 เข้าที่เลข 8 นะคะ สูตรนี้มีหลุดนะคะ พอหลุดจะหลุดยาวแล้วก็กลับมาเดิน งวดที่ 8 นะคะ ได้ 0 1 2 6 7 ออก 0 6 นะคะ งวดที่ 9 นะคะ ได้ 8 9 0 4 5 ออก 8 7 เข้าที่เลข 8 นะคะ งวดที่ 10 ได้ 2 3 4 8 9 ออก 2 0 นะคะ เข้าที่เลข 2 งวดที่ 11 นะคะ ได้ 3 4 5 9 เข้าที่เลข 0 นะคะ ออก 0 6 งวดที่ 12 นะคะ ได้ 2 ได้ 7 8 9 3 4 ออก 9 1 เข้าที่เลข 9 นะคะ งวดที่ 13 ได้ 0 1 2 6 ออก 2 6 นะคะ เข้าที่เลข 2 หลัก 10 งวดที่ 14 นะคะ ได้ 4 5 6 1 ออก 50 นะคะ เข้าที่เลข 5 เนาะ หลัก 10 งวดที่ 15 นะคะ ได้ 3 4 5 6 ออก 6 3 หลุดมาหลักหน่วยนะคะ แล้วก็งวดที่ 16 ก็หลุดนะคะ เข้าที่เลข 1 หลักหน่วย งวดที่ 17 นะคะ ก็หลุดเข้าที่เลข 8 หลักหน่วยนะคะ เดี๋ยวแอดขอติ๊กเป็นสีอะไรดี สีดำเนาะ 1 2 3อ่ะ มาดูงวดที่ 18 นะคะ ได้ 77 เข้าที่เลข 7 นะคะ เข้าเบิ้ลเนาะ ออก 77 นะคะ มาดูงวดนี้นะคะ ได้ 7 8 9 3 7 8 9 3 สูตรนี้ง่ายๆนะคะ ใช้หลักร้อย 9 ขอไป จะแอดเขียนใหม่ 9 7 8 ใช้หลักร้อยกับอะไรเอ่ย ขออภัยนะคะ ใช้ 10 บน แล้วก็หน่วยบนคูณ 2 ได้ 6 บวกด้วย 4 คงที่ 7 บวก 6 ได้ 13 13 บวก 4 ขออภัย แอดลืมเลื่อนนะคะ 7 บวก 6 ได้ 13 13 บวก 4 คงที่นะคะ ก็ได้ 17 เนาะ ใช้แต่หลักหน่วยนะคะ ก็คือ 7 8 9 บวกไปอีก 4 ก็เป็น 13 13 บวก 1 ก็เป็น 14 นะคะ ได้ 7 9 3 4 สูตรเมื่อกี้ได้ 9 กับ 0 เห็นไหมคะ หลัก 10 นะคะ เดี๋ยวแอดย่อให้อีกนิดนึงจะได้รู้ อ่ะ งวดนี้นะคะ มันจะชนกันที่เลข 9 ตัวเดียว หลัก 10 นะคะ หลัก 0 นี่แอดว่ามันน่าจะติดดับนะ มันน่าจะเป็นตัวนี้นะคะ เลข 9 เนาะ เดี๋ยวแอดติ๊กระบายสีไว้ก่อนนะคะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดูเด่นชนเด่นล่างนะคะ ได้ตัวเดียวเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาจับกับหลัก 10 เนาะ อ่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะ จากช่องจับเลข Channel นะคะ สวัสดีค่ะ